ไปธนาตาเลย ความสวยอาจจะบัดเทียบเท่า
คุณครูดาวครับ ยังสวยอยู่นะครับเนาะอ่านะครับในวัน
อ่าขอบคุณเจ้าคุณ คุณโจมก็รอเช่นกันในค่ำคืนนี้นะเจ้า
ครับ ครับในวันนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวนะครับพิธีกรตีมาทำหน้าที่ในวันนี้นะครับผมนายจตุพงษ์อัธวงศ์ครับนักประชาสัมพันธ์นะครับปฏิบัติการเทศบาลตำบลร่องกวางครับ
เจ้าดิฉันนางสาวจิรวรรณบัวอินนะเจ้าตำแหน่งครูโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลร่องกวางเจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือตัวนะเจ้า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอสักครู่นะครับเดี๋ยวเขาจะเข้าสู่พิธีการนะครับ
เดี๋ยวขอประสานงานด้านข้างเวทีแป๊บหนึ่งนะเจ้าตอนช่วงนี้ขอขอให้อ่า กำลังใจนะเจ้าจากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลร่องกวางนะเจ้าในค่ำคืนนี้เรามีกิจกรรมหลากหลายด้วยกันแม้กระทั่งการส่งเสริมความสามารถของเด็กๆทั้งหลายนะเจ้าว่าการแสดงและก็ความกล้าแสดงออกตลอดจนเป็นการจัดนิทรรศการอย่างเช่นของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลร่องกวางของเฮานะเจ้าซึ่งนำโดยผู้อำนวยการอนิรุทธสมรนะเจ้าก็ได้มาจัดนิทรรศการนะเจ้าเรามีการตั้งกล้องโทรทัศน์นะเจ้าซึ่งเรียกได้ว่าค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่ง ปรากฏการณ์จันทรุปราคานะเจ้าเต็มดวงจะเป็นจะได้นั่นท่านต้องไปติดตามรับชมนะเจ้าก็มีการติดตั้งนะเจ้าดูว่าพระจันทร์เต็มดวงเป็นยังไงนะเจ้าซึ่งทั้ง ดาวเคราะห์นะเจ้าก็มี ทั้งหมด ดวงอาทิตย์โลกและก็ดวงจันทร์นะเจ้ามา เรียงกันนะเจ้าแล้วก็ทำให้เราได้เห็นปรากฏการณ์จันทรุปราคาในค่ำคืนนี้นะเจ้าซึ่งจะเต็มดวงยังไงก็ต้องไปติดตามชมนะเจ้านิทรรศการของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลร่องกวางนะเจ้าด้าน ตรงฝั่งข้ามกับ ฝายน้ำล้นของเฮานะเจ้า เจ้าตอนนี้นะเจ้าดู การจัดเตรียมสถานที่นะเจ้าคับแคบไปทนาตานะเจ้าถ้าจะได้ก็ จัดเตรียมนะเจ้าสำรองได้นะเจ้าเพราะว่าวันนี้ร้าน ของเฮาเป็น จัดฝายน้ำล้นบริเวณนี้ก็เป็นที่สะดุดตานะเจ้าแล้วก็ทั้ง ไปมา ความฟังไปด้วยกันก็ได้นะเจ้า เดี๋ยวสักครู่นะเจ้าเราจะทำพิธีการ เปิดกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะเจ้า
ครับ ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนะครับ ในวันนี้นะครับทาง ทางงานประชาสัมพันธ์นะครับ ได้รับแจ้งนะครับ ท่านใดทำกุญแจรถนะครับหล่นหายนะครับ ติดต่อได้ที่กองประชาสัมพันธ์นะครับ จะเป็นกุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะครับพ่วงสายสีขาวนะครับ
ค่ะเป็นของท่านใดนะคะมาติดต่อที่ด้านข้างเวทีได้นะคะ เดี๋ยวไป ร่วมกิจกรรมแล้วนะคะท่านที่ไหนที่รู้ว่าเป็นพวงกุญแจของท่านใดนะคะก็ต้องมารับนะคะติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ข้างล่างเวทีนะคะ
ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่นะครับพิธีการนะครับของการพิธีเปิดนะครับ งานสืบสานประเพณียี่เป็งนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ แนะนำคณะผู้บริหารนะครับ สมาชิกสภารวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ท่านแรกนะครับ ท่านพิพัฒน์ซื่อทรงธรรมนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลร้องกวางครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ท่านอัศวินวรรณจันยานะครับ รองนายกเทศมนตรีตำบลร้องกวางครับ ท่านวิศวกรโนรินนะครับ รองนายกเทศมนตรีตำบลร้องกวางครับ ท่านอิทธิพัฒน์กอฟั่นนะครับ เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลร้องกวางครับ
ค่ะลำดับต่อไปขอแนะนำสมาชิกสภาเทศบาลตำบลร้องกวางนะคะ ท่านแรก ท่านประธานสภานะคะท่านธนงพาวงศ์ค่ะ ท่านที่สองท่านสถาพรสุนทรานันท์รองประธานสภาเทศบาลค่ะ ลำดับต่อไปท่านอนันต์อรัญญาจิตสว่างสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งค่ะ ท่านพันนรงค์บุญมาพิสมาชิกสภาเทศบาลเขตสองค่ะเขตหนึ่งนะคะขออภัยค่ะ
ครับในส่วนของประธานในพิธีในวันนี้นะครับ ทางเทศบาลตำบลร้องกวางนะครับ ได้ได้รับเกียรติจากท่านสมเกียรติอาจสั่งนะครับนายอำเภอร้องกวางครับ และ นางสาวบุญทิตาสุธรรมแปงนะครับ นายกกิ่งกาชาดอำเภอร้องกวางครับ
ค่ะขอยินดีต้อนรับท่านด้วยนะคะ
ครับในส่วนของผู้นำชุมชนนะครับ ในวันนี้นะครับ นำโดย อ๋อขออภัยนะครับ ในส่วนของ สมาชิกสภานะครับ ท่านเอกพัฒน์ทิพย์เจิมนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลร้องกวางครับ ท่านเรวัตจมานะครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลร้องกวางนะครับ ขอเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับ ท่านสทนะครับ ครับในส่วนของผู้นำชุมชนนะครับ ในวันนี้นะครับ ท่านสมพงษ์ยิ้มแย้มนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งศรีครับ
ท่านผู้ใหญ่ธนากรกิติเงินค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลทุ่งศรีค่ะ
ท่านกำนันพรธนาเป็นดีนะครับกำบันกำนันตำบลร้องกวางนะครับ ครับในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการนะครับในวันนี้นะครับนำโดยท่านปลัดระดาวันวัฒนาโกศัยนะครับปลัดเทศบาลตำบลร้องกวางครับ
ค่ะท่านสรพงษ์อิ่มสิริผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองตำบลร้องกวางค่ะ
ครับในนามของเจ้าถิ่นเจ้าภาพนะครับเนาะเจ้าของสถานที่ในวันนี้นะครับ ครับในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ท่านวันลบนะครับเลาหะสุวรรณนะครับเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดแพร่สาขาร่องกวางครับ ครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านคันชิตนากิจนะครับท้องถิ่นอำเภอร่องกวางครับผม ครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ท่านเอกรันนะครับกันทชัยวงศ์นะครับรองปลัดเทศบาลตำบลร่องกวางครับ ท่านปุญชรัตน์ ไวยเจริญนะครับผู้อำนวยการกองคลังครับ ท่านรุ่งอรุณบรรจานะครับผู้อำนวยการกองการศึกษาครับ ท่านสมศักดิ์จิตประจงนะครับผู้อำนวยการกองช่างครับ และท่านผอ.อนิรุทธสมรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลร่องกวางครับ ครับในโอกาสนี้นะครับทางเทศบาลตำบลร่องกวางนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านพิพัฒน์ซื่อทรงธรรมนะครับนายกเทศมนตรีตำบลร่องกวางนะครับ ขึ้น พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะครับสมาชิกสภานะครับขึ้นแท่นเพื่อกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะครับและขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านสมเกียรติอาจสังครับนายอำเภอร่องกวางประธานในพิธีนะครับรวมไปถึงผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ ขอเรียนเชิญนะครับท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอร่องกวางนะครับ ที่แท่น แท่นประธานในพิธีนะครับเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานและดำเนินการเปิด กิจกรรมของงานส่งเสริมประเพณียี่เป็งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
มุมนี้อยู่ โอเคหนิง เดี๋ยวตัว ใจกล้องไหนท้ายนี่กล้องนี่แหละกล้องไหนกล้องนี้มันก็เดี๋ยวเดี๋ยวบางเขาบรินิ่งกันไปนะเวลาเขาเวลามีนางงามคนไหนขึ้นดูเขาก็ซูมไม่ได้ เอออย่างสมมติคนเขาสัมผัสเดียวมันก็เออเขาก็ซูมไม่ได้ซูมเป็นจุดเนี่ยมีมีลูกเล่นท่านบริท่านบริบรินิ่งอย่างเดียวอ่า ท่านนิ่งอย่างเดียวเลยเขาว่าเขาตั้งกล้องได้ไว้ เคลื่อนไหวที่แชร์ลงกลุ่ม กลุ่มปีอะกลุ่มลงกวางนะเออกลุ่มใหญ่นะ
เรียนท่านสมเกียรติอาจสัง นายอำเภอร่องกวาง กับผมนายพิพัฒน์ ซื่อทรงธรรม นายกเทศมนตรีตำบลร่องกวาง ในนามคณะกรรมการจัดงาน ส่งเสริมประเพณียี่เป็งประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานส่งเสริมประเพณียี่เป็งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ เทศบาลตำบลร่องกวางร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลร่องกวาง คณะศรัทธาวัดวังโป่ง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ในเขตเทศบาลตำบลร่องกวาง ได้จัดงานส่งเสริมประเพณียี่เป็ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้หนึ่งเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีลอยกระทงแบบล้านนาให้คงอยู่สืบไป สองเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมทำกิจกรรมครอบครัวร่วมกันเช่น การประดิษฐ์กระทงแล้วนำไปลอยน้ำเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อน้ำ ที่